ปีจดสองพันยี่สิบสองค่ะ หนึ่งพันเก้าร้อยซีซีตัวรถเกียร์ธรรมดาและกันนี้ เค เอ Auto Safety Care Plus มีให้ ตัวรถมาพร้อมกับล้อแม็กแม็กไลเนอร์กระจกไฟฟ้าค่ะ
มาชมต่อแปดสิบบริการเลยค่ะ ดีแม็กซ์ค่ะลูกค้า X Series แอล ดี เอ กันนี้ค่ะ รถ ยี่สิบเอ็ดจุดยี่สิบสอง ลูกค้า พันเก้าร้อยเจ็ดสิบ กันนี้ค่ะ เค เอ Auto สเปคบัตมีให้ราคาเปิด สองแสนเก้า
รับได้เปิดราคาได้ค่ะ
เสนอราคาได้ในลูกค้าออนไลน์ราคาราคาใส่ก็เหมือนสองพันสี่พันหกพันราคาไปแล้วก็แปดราคาไปแล้วค่ะสามแสนสองพันราคาไปแล้วค่ะมากกว่านี้เฉลยค่ะสามแสนหนึ่งหมื่นบาทราคาหนึ่งแปดราคาไปแล้วค่ะสามแสนสองหมื่นหกพันราคาสามแสนสามหมื่นสี่พันราคาสู้ต่อ bid ต่อด้วยค่ะหกพันตอนนี้สามแสนห้าราคาสามแสนห้าหมื่นหกพันราคาสู้ต่อ bid ต่อด้วยลูกค้าตรวจสอบราคาแล้วใหม่เลยก็ด้วยนะ ตอนนี้ราคาสามแสนเจ็ดหมื่นแปดพันราคาแปดสองราคาแปดหกราคาเปลี่ยนแล้วค่ะสามแสนแปดหมื่นแปดพันราคาไปแล้วค่ะมากกว่านี้เฉลยค่ะสามแปดแปดราคาสู้ต่อยกเลยนะสามแปดแปดลูกค้าเลยราคาสู้ต่อ bid ต่อเลยค่ะมากกว่าเฉลยค่ะเก้าศูนย์ราคาเปลี่ยนแล้วค่ะสามแสนเก้าที่ลำประมูลแล้วค่ะออนไลน์สู้ต่อ bid ต่อได้เลยค่ะสามแสนเก้าหมื่นบาทที่ลำประมูลนะสามแสนเก้าหมื่นบาทสามแสนเก้าพันนับหนึ่งสามแสนเก้าพันนับสองสามแสนเก้าที่ลำประมูลนะออนไลน์สู้ต่อ
หนึ่ง สอง
bid ต่อได้เลยสามแสนเก้าหมื่นบาทที่ลานค่ะ นับสองพันออนไลน์ราคาไปแล้วค่ะสี่พันที่ลานราคาไปแล้วค่ะสามแสนเก้าหมื่นสี่พันออนไลน์สู้ต่อที่ไปแล้วค่ะนะสามแสนเก้าหมื่นสี่พันที่ลานแล้วค่ะสามแสนเก้าหมื่นสี่พันนับหนึ่งสามแสนเก้าหมื่นสี่พันนับสองสามแสนเก้าหมื่นสี่พันหกพันออนไลน์ราคาไปเก้าแปดที่ลานราคาไปแล้วค่ะสามเก้าแปดที่ลานออนไลน์สู้ต่อ
อะไร เปลี่ยนค่ะ หนึ่ง น้ำสอง เปลี่ยนค่ะ
bid ต่อได้เลยค่ะแต่กระป๋าสุขพันนับหนึ่งกระพันนับสองสามแสนเก้าหมื่นแปดพันที่ลานประมูลนะสามแสนเก้าหมื่นแปดพันบาทนับ
หนึ่ง น้ำสอง
สามขายค่ะ
คุณลูกค้าที่ราคาสามแสนเก้าหมื่นแปดพันบาทคุณลูกค้าป้ายหมายเลขแปดศูนย์ห้าสามแปดศูนย์ห้าสามประมูลได้ไปสามแสนเก้าหมื่นแปดพันบาทขอบคุณคุณลูกค้าหน้าร้านค่ะ